โดเหรอ
นี่ไงร่มรอให้ร่มพอตอน
ต่อไม่เอา
ไม่อยู่แล้วมั้ง
อยู่แล้ว
ไม่รู้ครับหน้าไปอ่ะ หน้าไม่มีของ
น่าจะไม่มีสอบ
หน้าไปปกติหน้าไป
ไปกี่โมง
โอเค
เช้าครับไม่รู้แปดโมงเจ็ดโมง
แปดโมงเจ็ดโมง
มีน้องที่มาจาก นอร์เวย์ เขาจะไปหาแล้วน้องจะกลับยี่สิบเก้า
ครับ
ก็น่าจะไปทันได้
ทันครับ
ถ่ายดิ
เที่ยงเที่ยง
พี่หมูจะไปหา ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาทันหรือเปล่า
น่าจะหมดช่วงเช้า
จะเล่าให้พี่เขาฟังเรื่องที่เอ๋สั่งดอกไม้ แล้วมันได้สิ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้สิเหรอวะ
ครับ
เออใช่
บอกเลย เขียนชื่อด้วย
ฮะ เขียนชื่อด้วย
พี่เอ๋สั่งดอกไม้ไว้ใช่ไหม
พี่เต๋า
กลัวพอตอนไม่ไปแล้วจะนก ปานิชี่บอกว่าให้ไปไว้ที่มอนั่นเลยบอกว่าเป็นกำลังใจในการสอบ
ทำบ่อยครับ
ไม่มีตังค์บัว
ทำบ่อย ไปหารถพกชเจอที่รังสิตด้วยเหรอ
วันนั้นรับน้องเป็นไง
พี่เบสตายแน่
น้องมีกรีดใหญ่อะ วันที่ไปรับน้อง
คิดใหม่ของแก
ถ่ายรูปดิตรงนี้สว่างก็ถ่าย
อ้าวไหนว่ากลับอ่ะ
กลับไปแล้วก็มา
เรา
เดี๋ยว
มารับ
อ่ะ
กำลังยินง่วงอยู่
อ๋อ
พี่เต๋าถ่ายรูปได้ป่ะ
ได้ครับไม่ได้ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย
มา
กล้องยังไม่มา
เครื่องอะไรแล้ว
ยากกว่าเลย
กล้องยังไม่มา
นี่ต้องเลือก
คุณเนี้ย
เนี่ยเครื่องเนี้ย
ทำไม
เอาตังค์มาสิ
ไม่มีตังค์เนี่ยเอาเครื่องยากไปเลย
เป็นเจ็ดแล้ว เจ็ดพัดไปเลย
ต่อพูดได้นะ เอาลูกก่อน
เอา
คนเดียว
เบ็ดจะหมด
อ่ะ
ได้ครับ
จะได้อยู่ไทยอีกกี่วัน
เอามาครับ
คุณยา
อุ้ยหกสิบเก้าแล้วลูก ลูกคงยี่สิบห้ายี่สิบ
ผมย่าพ่ออาร์ตเจ็ดสิบสามยังอยู่เลยเนี่ย
ตระกูลย่าตายเร็ว
คุณยา
ตระกูลย่าสี่สิบห้าสิบก็ไปแล้วนี่ก็ถือว่า
อันนี้ก็อยู่เลยแล้วไง
no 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 comment ครับเรื่องนี้
มันไม่แน่ใช่ไหม
ฮะ ถือ
เอาแล้วสลัดได้ค่ะไม่ออกได้ไง
เอาเลยครับ
ทานสลัดเปล่า
สลัด เยอะครับเยอะมากวันนี้ ไม่รู้ว่ากินอะไรไปบ้างครับ
เบ็ดจะหมด
นี่ไงเออใช่
เขาเก็บไหม
คุณย่าไม่นึกก็นึกว่าลืมน้ำสารพัดน้ำลูก
บอกบอกมัน
มันจะไม่อ้วนน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้ที่รถเอามาเดี๋ยวย่าไปถือให้ที่รถ
ไว้แล้วครับ
เร็วอ่ะ
แน่นแล้วไม่เป็นไร
ผลไม้หนักกว่านี้แข็งแรงนะ
มาเดี๋ยวช่วยถือ
เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง
ไปเอาขึ้นรถ
เบสยังไม่ค่อยจะอ้วนเลยนะ
ขึ้นรถขึ้นรถอ่ะปอกินอะไรบ้างอ่ะ
เบสทำเยอะๆของอยู่เลยลูก
จันเบสไงจันเบส
ครับ
เดี๋ยวฝนน่ะคุณชายอยู่บนรถแล้ว
เป็ดหมด
ฝนน่ะเดี๋ยวคุณย่าต้องคลานเข้าปั๊มมองไม่เห็นทาง
ครับ
เป็นครับ
ลงไปแล้วมัน
ไม่
ตกลงไปไม่ไปเนี่ย
เช้า
ไปไม่มี
เจอกัน ลางานเลยนะเนี่ย
พี่ลาพักร้อนล่วงหน้าเลย พอรู้ตกตกแต่ไม่นั่น
กำลังหยุดแต่ว่าสมุดมาใหม่นี่นี่ละลอกใหม่ปะเนี่ย
เอาอีกแล้วเราไม่อยากเป็นคนไม่ดี
เฮ้ยทำไม
บ้างครับบางเวลาครับ
บางเวลา
เพลาๆลงแล้ว
ลูกขับดีๆนะอย่างเงี้ยถนนมันลื่นตกความกลางดีๆนะเอาลูก
ครับ
ลูกค้า
เจอกันชัดสวัสดีครับผม
อ่ะอ่ะเอาเดี๋ยวก่อนไปทางไหนอ่ะขอเข้าไปหน่อยผลไม้
ครับ
ลูกค้า
ครับ
เรียนภาษาจีนด้วยตัวเองมีทั้งพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรลูก
อ๋อภาษาจีนเหรอครับ
เออย่าก็เรียนจากเนี่ยวันละสองสามคำเดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้ว
บ๊ายบายต่อไปไปอะไรวะอ้าวทำไมไลฟ์อยู่
ทำไมเห็นปะ
ไม่เอาไม่เอานะ
ไม่เห็นหรอก
โอ้โห
แบบ
เมื่อกี้บอกไม่เอาล่ม
ไอปอลงไปหน่อย
ฝนลงอ่ะ
สวัสดีครับไอบูเคเคใครเนี่ย
โอเคเคยขายของ
ดรีมมี่เกตอากิฟ
ไม่ได้ให้อ่านนะ
ปุ้มนี่มาตลอดเลย
เขาเฝ้าตลอด
ปุ้มอยู่ค่ะดึก
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านอ่านไปอีก
ตอนนี้ฝนตกฮะในมือถือน้องเขาจะพัง
อายิ้มหน่อย
ควรจะมา
พี่สาวมากางร่มให้ฮะ
โอ้โห
บอกเขาไปสิว่าแฟน
น่ารักจัง
โอเคครับไปแล้วครับ
น่ารักจังลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีลูกขับดีๆนะ ถนนลื่น
ครับผมผมครับคุณย่า
ย่าต้องคลานอยู่แล้ว เข้าปั๊ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคดี
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกัน
วันอังคารนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เราต้องเจอนะ
เจอเจอ
ไม่ไปไม่ไปบอกนะ ไม่ไปอ่ะทวิตมีไว้
ไปทำงาน
ทวิตเนี่ยตอนเย็นนะไม่ใช่เช้า
เออทวิตบอกด้วยนะ
เที่ยงไม่ค่อยบอก
อะไรนะ
เที่ยงแล้วค่อยบอก
โอ้โห
ขอบคุณมาก
แข่ง